มากระบี่คราวนี้เราได้มีโอกาสมาพักที่ ดิ แอล Resort กระบี่นะคะ บริเวณอ่าวนางนะคะ ถือเป็น location ที่ดีมากๆค่ะ เพราะว่าแค่ข้ามถนนไปนะคะ ก็เจอชายหาดเลยค่ะ ไม่ต้องเดินไกลนะคะ แล้วก็แถวนี้เป็นย่านแหล่งช้อปปิ้ง แหล่งอาหารต่างๆค่ะ คือมีครบในบริเวณนี้เลยค่ะ มาดูห้องพักกันนะคะ คือห้องพักกว้างมากๆ อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำคือกว้างสุดอะไรสุดนะคะ มีทั้งเป็น shower นะคะ แล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำให้ค่ะ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อกับห้องนอนได้ค่ะ ห้องนอนคือกว้าง กว้างเช่นกัน เตียงขนาด king size นะคะ แล้วก็มีเป็นระเบียงให้ ที่นี่จะมีเป็นระเบียงสองห้อง ทั้งห้องนอนนะคะ แล้วก็ห้องนั่งเล่นนะคะ วิวก็จะเป็น sea view ค่ะ อันนี้ sea view แล้วก็จะเห็นบริเวณสระว่ายน้ำด้วยนะคะ บรรยากาศดีใช่ไหมคะ ถ้าใครมากระบี่แนะนำที่ ดิ แอล Resort เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงห้องนั่งเล่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระเบียงข้างนอกนะคะ ก็จะเห็นวิวคล้ายๆกัน sea view เหมือนกันค่ะ ที่สำคัญพนักงานที่นี่ทาง manager น่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณร้านอาหารนะคะ แล้วก็ที่ทานอาหารช่วงเช้านะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ คือนั่งมองเห็นเกาะต่างๆ เห็นเกาะปอดะ เห็นชายหาดได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณห้องโถงห้องทานอาหารนะคะ แขกส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาตินะคะ ไม่ค่อยมีคนไทย อันนี้เป็นเจ้าของโรงแรมค่ะ ไม่ใช่ค่ะ น้องเป็นแมวที่นี่นะคะ เชื่องมากๆเลยค่ะ เป็นเหมือนไกด์ไกด์พามาเที่ยวสระว่ายน้ำนะคะ ทัวร์สระว่ายน้ำที่นี่ สระว่ายน้ำจะมีเป็นสองฝั่งด้วยกันค่ะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายกับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวานะคะ ถ้าใครมากระบี่นะคะ แนะนำโรงแรมที่นี่ได้เลยนะคะ ดิ แอล Resort กระบี่ค่ะ